onet ปี 64 ข้อที่ 30 นะครับ เรื่องสถิติอีกแล้วนะฮะ ข้อนี้ตอบ 6 ซึ่งง่ายมากๆเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าพอทำมาถึงข้อ 30 เนี่ย ปกติเราจะรู้สึกว่าข้อหลังๆมันจะต้องยิ่งยากขึ้นใช่ปะแต่มันไม่แน่นะครับ มันไม่แน่ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นข้อท้ายๆแล้วอะแต่มันยังง่ายอยู่เลย เรื่องสถิตินะ ไปดูโจทย์กันครับ โจทย์ข้อ 30 ครับ น้องๆเขาบอกว่าผลการสำรวจจำนวนหนังสืออ่านเล่นของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะ มีจำนวน 50 คนดังนี้นะครับ ช่องที่1เนี่ยคือจำนวนหนังสืออ่านเล่น ช่องที่2เนี่ยคือจำนวนนักเรียนนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของจำนวนหนังสืออ่านเล่นของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับกี่เล่ม เข้าใจไหมเข้าใจโจทย์ไหม เวลาน้องๆอ่านโจทย์เรื่องสถิติเนี่ยนะครับ แล้วก็มันมาเป็นตารางอย่างเงี้ย น้องๆต้องแยกให้ออกว่าตรงไหนคือข้อมูล ตรงไหนคือความถี่ นะฮะ ซึ่งบางทีมันมีความคล้ายคลึงกัน แต่มันไม่เหมือนกันนะ อย่างอันเนี้ย อ่ะ เรามาตีความกัน นะฮะ เรามาตีความกันนิดนึงเขาบอกว่า เขาสำรวจอะไร เขาสำรวจจำนวนหนังสือที่นักเรียนอ่านเล่น จำนวนหนังสือก็เลยเป็นตัวข้อมูล เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ x 1เข้าใจไหม x 1เนี่ยคือ 4 ข้อมูลคือ 4 เล่ม 4 เล่มแล้วฝั่งขวาคืออะไรอ่ะ ฝั่งขวาที่บอกว่า 6 คนแปลว่าอะไร ก็แปลว่าความถี่นะครับ ความถี่นี้มีนักเรียน 6 คนที่อ่าน 4 เล่ม เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกว่า ตารางทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือ xi ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยมันคือ fi ต้องแยกให้ออกนะครับ ดังนั้น x 2ก็คือ ข้อมูลที่สำรวจมาได้นะครับว่ามีคนที่อ่านหนังสือ 5 เล่มอยู่ทั้งหมด 8 คน เข้าใจไหม มีคนที่อ่านหนังสือ 6 เล่มอยู่ทั้งหมด 16 คน มีคนที่อ่านหนังสือ 7 เล่ม มีอยู่ทั้งหมด 20 คน เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นตัวข้อมูลเนี่ยมันคือฝั่งซ้าย ความหมายก็คือมีเลข 4 อยู่ทั้งหมดกี่ตัว 6 ตัวนะครับ อันนี้คือมีอยู่ 6 คนที่อ่าน 4 เล่มนะครับ ก็4 4 4 4 4 ไป แสดงว่า ถ้าเราเอา ค่าของจำนวนเล่ม นะครับคือตัวข้อมูลเนี่ยเอาจำนวนเล่มมาคิดมันก็คือเท่าไหร่ครับ6คนคูณกับคนละ4เล่ม ดังนั้น มีจำนวน คนที่อ่านหนังสือนะฮะมีเขาเรียกอะไรดีจำนวนหนังสืออ่านเล่นก็คือ แบบ4เล่มเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6คูณ4นั่นคือทั้งหมด24เล่ม ทันไหม24เล่มต่อมาถ้าเป็นแถวที่2ก็คือมีคนอ่านหนังสือ5เล่มทั้งหมด8คนมันก็จะเป็นเลข5เลข5เลข5ไปทั้งหมด8ตัวถูกไหมฉะนั้นมันก็คือจำนวนหนังสือคือ8คูณ5ก็คือ40ถัดมาก็คือเท่าไหร่ครับ16คนคนละ6เล่มถัดมาก็คือ20คนคนละ7เล่มนะครับทั้งหมดที่ครูก๊อบเขียนทางขวาเนี่ยมันคือจำนวนหนังสืออ่านเล่นมันคือจำนวนหนังสือทั้งหมด สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ เขาต้องการรู้ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยหมายความว่าเฉลี่ยแล้วแต่ละคนอ่านหนังสือกี่เล่มเป็นภาพรวมอะเป็นภาพเฉลี่ยเข้าใจไหมฉะนั้นวิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรสูตรก็คือ x bar จะต้องเท่ากับผลรวมของจำนวนหนังสือทั้งหมด หารด้วยจำนวนคนถูกไหม ก็คือจำนวนข้อมูลนะครับว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ ผลรวมมันจะเท่าไหร่ล่ะเราก็คิด6คูณ4นะครับครูก๊อบเขียนลงมาเป็นเลขก่อนละกันบวกกับ8คูณ5แล้วก็บวกกับ16คูณ6แล้วก็บวกกับ20คูณ7เห็นไหมแล้วทั้งหมดมีกี่คนครับโจทย์เขาบอกมาแล้วเขาสำรวจมาทั้งหมด50คนนะฮะก็หารด้วย50แค่นี้ถ้าเราคิดเลขได้นะครับสิ่งที่ได้คืออะไรสิ่งที่ได้ก็คือจำนวนหนังสือต่อ1คนหมายความว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยไงนะครับเราลองคิดเลขดูก่อนละกันนะ6คูณ4 24 8คูณ5ได้40 16คูณ6คูณยังไง เอา6ไปคูณ10คิดในใจนะ6คูณ10ได้60 6คูณ6ได้36 60บวก36ก็จะเป็น96ใช่ไหม20คูณ7ก็คือ140นะครับทั้งหมดนี้หารด้วย50นะครับไปเรื่อยๆนะทีนี้เหลือแต่การคิดเลขแล้ว คิดเลขยังไงครับเอา24ไปบวกกับ96ครับได้เท่าไหร่ 96 บวก 4 ก็ได้ 100 120 ใช่ไหมตรงนี้คือ 120 120 นะ 40 ไปบวกกับ 140 ก็เป็น 180 นะครับ บางคนคิดเลขเสร็จแล้วนะครับ คิดเลขเร็ว 120 บวก 180 ก็จะได้ 300 พอดีใช่ไหมก็หารด้วย 50 นะครับ ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ 6 6 นี่ก็คืออะไร 6 เล่มต่อ 1 คนนะฮะ ความหมายมันคืออะไรรู้ไหม ตอบก่อนนะ ข้อนี้คำตอบคือ 6 นะครับ น้องๆก็ไประบาย 6.00 อะไรก็ว่าไป ความหมายก็คือว่าหนังสืออ่านเล่นเนี่ยเฉลี่ยแล้ว 1 คนอ่าน 6 เล่ม น้องๆฟังแล้วรู้สึกเข้าใจอะไรยังไงบ้างครับ หมายความว่าเฉลี่ยแล้ว 1 คนก็คืออ่าน 6 เล่ม แต่จริงๆแล้วมัน 1 คน 6 เล่มไหม มันไม่ใช่ ถูกไหมฮะ 1 คนอาจจะไม่ได้อ่าน 6 เล่ม 1 คนอาจจะอ่าน 4 เล่ม 1 คนอาจจะอ่าน 5 เล่ม แต่ถ้ามองเป็นภาพรวมๆก็คือก็เฉลี่ยละเฉลี่ยกันก็คนละ 6 เล่มนะครับ มองเป็นค่าเฉลี่ยแทน โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องของข้อมูลที่น้องๆต้องตีให้ออกว่าตรงไหนเรียกว่าตัวข้อมูล ตรงไหนเรียกว่าตัวความถี่นะฮะ onet เนี่ยเขาเน้นความเข้าใจขั้นพื้นฐาน เขาเน้นว่าเรามีความเข้าใจ ในโจทย์มากแค่ไหนนะครับ ไม่ใช่เอาแต่ว่าบวกเลขคูณเลขหารเลขแล้วก็ตอบนะ เขาเน้นการตีความความเข้าใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้น้องๆต้องยกระดับความคิด ยกระดับการประมวลผลขึ้นมากกว่าการคิดเลขธรรมดา แต่ให้มีความสมเหตุสมผลลงไปด้วย โอเคไหมนั่นคือลักษณะของโจทย์ onet ที่เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าใจลักษณะว่าโจทย์ onet เขาคิดประมาณนี้เขาอยากให้เราตีความ เขาอยากให้เราแปลความหมายของตัวเลข ให้อธิบายได้ว่าเลขไหนคืออะไรนะฮะ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เราก็จะทำโจทย์ onet ได้ลึกกว่าเดิม ได้จำนวนข้อได้คะแนนมากกว่าเดิม โอเคนะครับ ข้อนี้ไม่มีช้อยก็ไประบาย 6.00 นะฮะ แล้วก็ 3.125 คะแนนเหมือนกัน เอาละนะ เหลืออีกข้อ 31 32 ซึ่งก็ไม่ได้ยากเกินไป แต่มันมีอะไรน่าสนใจบางอย่างนะครับ ขอให้ติดตามไปจนจบ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนละกันเนาะ สวัสดีครับ